ข้างไหนที่มีเค้ก ทางไหนที่มีครีม บอก
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายข้างไหน ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายข้างไหน เออ เก่งมาก
แม่เปิดบอกมาหาหนูเลย
ก็แม่ก็บอกว่าข้างซ้ายนี่ไงคะ
ข้างซ้ายอะ หนูก็ไปใกล้ๆ แม่ โอเคไหม โอ้ย เหยียบเท้าไม่เห็นเลย
ข้างเนี่ย ข้างซ้ายเนี่ย ข้างเนี่ย ข้างซ้ายเนี่ย
มีเค้ก
อาบน้ำก่อนยิ้ม
ข้างไหนที่มีครีม ข้างไหนที่มีเค้ก โอ้ย
โอ้ย ปวดมือ
ข้างไหน
ข้างขวา
ข้างขวา มีเค้กเอาไปเลย
เค้กอีหยัง
เค้ก เค้กวันเกิด ทางไหนที่มีเค้ก ทางไหนที่มีเค้ก
โอ้ย ขี้คร้านเลือกแล้วแม่ บ่เลือกบ่ได้ติ ฮะ
ขี้เกียจเล่นด้วยแล้ว
ทางไหน
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายข้างไหน ข้างซ้ายข้างไหน ตอบไม่มั่นใจเลย
มีเค้ก ตรงนี้มีครีม พอแล้ว ต่อไปก็มาเล่นเกมอันนี้หนูก็มา ต่อไปก็มาเล่นเกมอันนี้ ทางนี้หนูก็เอา iPad ไว้ทางนี้ ทางไหนที่มี iPad เก่าๆ อะ ก็ได้โดนรับเก่าๆ ไป
แกะ
เตาย่าง
เตาย่าง
โอ๊ย แต่แม่ก็เอาทางไหน
ไม่เอาได้ไหมอะ ไม่เอาได้ไหม
เอาได้ หนูอยากให้แม่เอาอะ
โอ้ย ขี้คร้านเรียกแม่
แม่ ทางนี้เป็นทาง iPad เก่านะ ทางนี้อะ ทางเป็น iPad ใหม่นะ
ทำไมกล้องแม่เป็นแบบนี้
จะเริ่มแล้วนะ ทางไหนที่มี iPad เก่า ทางไหนที่มี iPad ใหม่ ทางไหนแม่
ข้างขวา
เห็นไหม
ข้างขวา เมื่อกี้หนูเปิดข้างซ้ายทำไมอะ
ว่าไปเรื่องสักนิดเท่านั้น 60 บาท
นี่อย่างอันนี้มันของ iPad เก่า
ก็แม่เลือกข้างขวาไง แล้วหนูไปเปิดข้างซ้ายทำไมล่ะ
นี่แม่ แม่ก็เอา iPad เก่าๆ ใช่ไหม แม่อยากเป็นคนจนเหรอ
โอ้ย แม่ก็ไม่ได้อยากเป็นคนจนหรอก แม่ก็อยากรวยมากนั่นแหละ
แล้วแม่ทำไมไม่เอาตรงนี้
เอาก็หนูบอกว่าให้เลือก แม่ก็เลือกขวาไง
หนูก็ให้แม่เลือกฝั่งนี้ หนูไม่ให้แม่เลือกฝั่งนี้
เอา
แล้วจะมาถามแม่ทำไมล่ะ
ไม่
ก็จะถามทำไมล่ะ
ก็ถามด้วยหนูก็ให้แม่เล่นเกมอ่ะ
อย่าอารมณ์เสียใส่แม่สิแม่ตกใจ
ด้วย ทางไหน ทางไหน
ทางซ้าย
ทางนี้หรือเปล่า
ใช่
โอเค
ทางไหน
ทางไหนคะคุณพอพอสี่เล่นเกมอ่ะ
ทางไหน ทางไหนแม่โอ้อ๋อใช่แล้วแม่ไฟ
รองเท้าไม่ใส่เหรอคะ
โอ้ยกล้องนี่เนาะ
ปิโนชินาจะปะจะนะตักตักจะปิโนชินาจะปะจะเฮตักตัก จะปิโน ทางไหน ว้าวใช่มีข้างมีข้าง อันนี้หนูก็เป็น iPad ใหม่ อันนี้ก็เป็น iPad เก่า
แกะพลาสติกก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
อันนี้ก็เป็น iPad เก่าแม่ชอบอันใหม่นี้ เพราะว่าแม่เรียกอันนี้ไป เกียร์แล้วแม่อยากกินเกียร์นะ
จ้ะ
แม่ก็เลย หน้าคิ้วๆหน้าลำเรียมเร็ว เป็นยังทางไหน
หันหน้ามาหาแม่สิ
พิซซ่าโบตากาไป ทางไหนแม่
เอาอะไรทางไหน
ทางนี้ถูกต้องดี เอาทางไหน
ทางขวา
ทางขวาอันนี้
อันนั้นซ้าย
แม่ไม่เอาทางซ้ายใช่ไหม แม่อยาก แม่เอาทางนี้เหรอ นี่มี iPad ไหม
โอ้
มี iPad ไหม
วางแรงก็โดนแข้งแม่สิ
iPad ทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ
อะไรอันนี้เหรอ
เออ
มันยาวอะไร
ซื้อใหม่เหรอ
เดี๋ยว มันก็เอาเกียบตีตาหน้าตีปากหรอกอันนี้แม่เป็นเกียบตีตานู่น อันไหน ทางไหนทางไหน ทางไหนที่มีนิ้ว ทางไหนที่มีนิ้ว
ทางขวา
ทางขวา มีนิ้วตรงนี้ไม่มีนิ้วตรงนี้ไม่มีนิ้วตรงนี้ไม่มีนิ้ว ไม่มีนิ้วทางนี้มีนิ้ว
แล้วเย็นนี้หนูจะกินอะไร
ไม่กินแล้วเพราะว่าอยู่กับปวดฉี่
เอาดีๆหนูจะกินอะไรเย็นนี้
จะกิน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  FC แล้วแม่ซื้อ FC มาให้หนูไหม
แม่ไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวขี่รถไปดูก็ได้
ก็ได้
ก็ได้เลยนะ ก็ได้เลยนะ เดี๋ยวแม่ไปคนเดียว
เอาก็ไปด้วยแม่ แล้วพ่อไปไหม แล้วหนูไปไหม
ก็สัญญากันแล้วว่าถ้าหนูนอนหลับก็พาไปได้
หนูนอนหลับไหม
หลับ
ตอนนั้นพ่อก็หนีหนูไปเลยพ่อไม่มากวนหนูเลย
ไม่ได้หนี ตอนไหน
ตอนนั้นไง
ตอนนั้น
ตอนหนูเห็นพ่อทำอะไร พ่อทำอะไรแวบแวบหนูก็เห็นทำอะไรแวบแวบเป็นยังวะ
ก็เคยคุยกันแล้วใช่ไหมว่าถ้าพ่ออะเอาหนูไปได้หนูพ่อก็ชวนหนูไป นี่พ่อไปเอาของไงแล้วหนูจะนั่งยังไงล่ะ พ่อไปเอาถังแก๊สมาเนี่ย เอามาไว้ตรงข้างหน้า
หนูก็เล่นแบบยายไปก่อนเหรอ
ใช่ หนูเก่งอะนะ เก่งบอ
หนูก็งงพ่อทำอะไร หนูงงพ่อทำอะไรอยู่
งงเลยเหรอ หนูก็งงเลยเหรอ
อะไรนะ
หนูเห็นพ่อทำอะไรตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะ
หนูงงเหรอ
หนูก็งงเลย
ตรงนั้นมาตรงนั้นพ่อทำอะไร
หนูงงเลยใช่ไหม
แม่ แม่คะแม่ แม่เอาไอแพดไหม แม่อยากได้ไอแพดไหมแม่อยากได้เหรอโอเค
จะต้มปลาป่นสะบอก
แม่เอาอันนี้เหรอ
ทำเลยตาเดี๋ยวปลาไม่สดมันไม่อร่อย
หนูก็เอาสอง
จะมีใครกินนะ
สติกเกอร์ติดผมอ่ะ
ฮะ
สติกเกอร์ติดผมเดี๋ยวพ่อเอาให้
ออกไปแล้วดีกว่าแล้ว ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด